คุณคงเห็นถึงแรงจูงใจแล้ว นั่นคือการลดพื้นที่การผลิตลง 10 เท่าลดการใช้พลังงานลง 10 เท่า และลดต้นทุนลงอย่างมหาศาล ธาตุนี้เป็นธาตุที่พบมากที่สุดในเปลือกโลกรองจากออกซิเจน และยังสามารถกักเก็บลิเธียมได้มากกว่ากราไฟต์ถึง 9 เท่า ซึ่งเป็นวัสดุที่พบได้ทั่วไป ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบัน Tesla เปิดเผยข้อมูลนี้ในงาน Tesla Battery Day ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความต้องการใช้แบตเตอรี่ที่สูงขึ้น ยังไม่ได้รับการตอบสนอง ซึ่งปัจจุบันอาจไม่มีขีดจำกัดสำหรับแบตเตอรี่ที่ดีกว่า มีความก้าวหน้ามากมายที่อาจเป็นก้าวต่อไปของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ElonMusk ยังเปิดเผยว่าแบตเตอรี่จะได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง 500 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ยิ่งไปกว่านั้นแบตเตอรี่นี้ยังรองรับการชาร์จเร็วแบบสุดขั้วด้วยการชาร์จเพียง 6 นาทีต่อครั้ง และวิ่งได้ไกลถึง 600 ไมล์หรือมากกว่าแล้วแบตเตอรี่ใหม่นี้มีส่วนสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอย่างไร มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่นี้ในตอนของวันนี้กันก่อนแต่ก่อนจะเริ่ม ขอแสดงความชื่นชมด้วยการสมัครรับข้อมูลช่องและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีสีเขียวในอนาคต เอาล่ะมาเริ่มกันที่ตอนของวันนี้กันเลยแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดเป็นส่วนขยายของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในยุคแรกๆ ใช้ลิเธียมเป็นวัสดุแอโนดก่อนจะถูกแทนที่ด้วยไอออนซิลิคอนสำหรับคาร์บอนหรือกราไฟต์ในเทคโนโลยีแบตเตอรี่ยุคถัดไป แต่แบตเตอรี่ใหม่นี้ราคาเท่าไหร่ คาดว่าการผลิตแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดจะมีต้นทุนต่ำกว่า 100 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงภายในปี 2569 ในขณะเดียวกันแบตเตอรี่ลิเธียมมีราคา 134 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่ให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Tesla Model Y ในปี 2025 มีขนาดแบตเตอรี่ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่หากใช้แบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดราคาจะอยู่ที่ 7,500 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณได้ 2,550 ดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากแบตเตอรี่ลิเธียมมีราคา 10,050 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับราคารวมของรถยนต์ ราคาของแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับวัสดุ โดยรวมแล้ว ราคาของแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดนั้นต่ำกว่าแบตเตอรี่รุ่นก่อนๆมาก การลดลงของราคาวัสดุทำให้ราคาแบตเตอรี่ลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และคาดการณ์ว่าราคาจะลดลงอย่างต่อเนื่อง กล่าวอีกนัยหนึ่งต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดนั้นค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ประเภทอื่น ต้นทุนนี้ต่ำกว่าแบตเตอรี่กราไฟต์และเทียบได้กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นอกจากนี้นักวิจัยยังใช้เส้นลวดนาโนซิลิคอนและหลอมรวมเข้ากับกราไฟต์เชิงพาณิชย์โดยตรง วิธีนี้สามารถลดต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ได้มากกว่า 30 ถือเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้งผู้ผลิตแบตเตอรี่ และผู้บริโภคในการประหยัดค่าใช้จ่ายด้านงบประมาณ แต่จนถึงปัจจุบันทำไมแบตเตอรี่ซิลิคอนถึงมีความจุสูงสุด ในอุตสาหกรรม นอกจากลิเธียมแล้วแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดมีความจุเชิงปริมาตรสูงสุดที่ 9,786 mAh ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งสูงกว่าลิเธียมถึง 3 เท่า โดยมีความจุเชิงปริมาตรต่ำเพียง 2,271 mAh ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร นอกจากนี้ซิลิคอนจะคายประจุแรงดันไฟฟ้าที่ 0.4 โวลต์โดยเฉลี่ย ซึ่งถือว่าสมดุลระหว่างการหลีกเลี่ยง กระบวนการชุบ และการรักษาแรงดันไฟฟ้าวงจรเปิดที่เหมาะสมน้อยกว่าเกือบ 10 เท่าเมื่อแรงดันไฟฟ้าทั่วไปของแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ที่ 3.7 โวลต์ นอกจากนี้แบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดยังสามารถใช้งานได้นานถึง 120 ชั่วโมง ซึ่งสูงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้งานได้เพียง 8 ชั่วโมงถึง 15 เท่า และสำหรับการใช้งานจริงแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดมีความจุสูงสุด อนุภาคนาโนซิลิคอนและการห่อหุ้มซิลิคอนเป็น 2 วิธีที่ดีที่สุด ในการเพิ่มประสิทธิภาพ โดยไม่มีปัญหาใดๆ แต่แบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดจะชาร์จจนมีความจุสูงขนาดนั้นได้อย่างไร การพัฒนาที่น่าประทับใจที่สุดของแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดคือความสามารถในการชาร์จที่รวดเร็วเป็นพิเศษ เราได้สาธิตให้เห็นแล้วว่าสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 80 ภายในเวลาไม่ถึง 6 นาที ในขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ใน Tesla Model 3 ใช้เวลาชาร์จ 220 โวลต์นานถึง 40 นาที ซึ่งนานกว่า Tesla Model 3 ที่ใช้แบตเตอรี่แบบซิลิคอนแอโนดถึง 34 นาที ยิ่งไปกว่านั้น Tesla ยังพบว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในแบตเตอรี่เพียงเล็กน้อย น่าจะช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งของรถได้ 20 มีสมมติฐานว่า Tesla Model Y มีระยะทางเพิ่มขึ้นจาก 316 ไมล์เป็น 379 ไมล์ การค้นพบนี้คล้ายคลึงกันกับ Tesla Model 3 โดยมีระยะทางเพิ่มขึ้นจาก 250 ไมล์เป็น 300 ไมล์ โมเดล X มีระยะทางเพิ่มขึ้นจาก 351 ไมล์เป็น 421 ไมล์ และสุดท้ายคือโมเดล S มีระยะทางเพิ่มขึ้นจาก 402 ไมล์เป็น 482 ไมล์ ความเป็นไปได้นี้เกิดขึ้นได้จากโครงสร้างของขั้วบวกซิลิคอนนาโนไวร์เท่านั้น โครงสร้างนาโนไวร์มีรูพรุนที่ค่อนข้างตรง และเปิดกว้างเมื่อเทียบกับแอโนดกราไฟต์ ดังนั้นแอโนดและอิเล็กตรอนจึงสามารถเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ทำให้เกิดกระบวนการแพร่ที่รวดเร็วมาก และมีความสามารถในการชาร์จที่รวดเร็วเป็นพิเศษ ดังนั้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคจะมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น 30 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเมื่อเทียบกับปกติ หากใช้แบตเตอรี่แอโนดซิลิคอนแล้วความหนาแน่นของพลังงานของแบตเตอรี่ล่ะ และมีคุณสมบัติที่โดดเด่นอะไรบ้าง มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากมาย ที่อาจเป็นก้าวต่อไปของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ การใช้ซิลิคอนแทนกราไฟต์อาจทำให้แบตเตอรี่มีความหนาแน่นพลังงานสูงขึ้น 20-40 ทำไมต้องใช้ซิลิคอน เพราะซิลิคอนมีความจุของลิเธียมมากกว่ากราไฟต์ถึง 10 เท่า อันที่จริงแบตเตอรี่ซิลิคอนมีความจุตามน้ำหนักสูงสุดที่ 4,200 mAh ซึ่งสูงกว่าลิเธียมถึง 372 mAh ซึ่งมีค่าความจุตามน้ำหนักที่ต่ำมากที่ 3,828 mAh นอกจากนี้นักวิจัยยังประกาศว่าแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดมีพลังงานสูง โดยให้พลังงาน 500 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งเทียบเท่ากับ 1,300 วัตต์ชั่วโมงต่อลิตร มีความหนาแน่นพลังงานอยู่ระหว่าง 260-270 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม และสูงกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดถึง 10 เท่า โดยมีความหนาแน่นพลังงานตั้งแต่ 50-100 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ยิ่งไปกว่านั้น การใช้แบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดยังคงรักษาความจุไว้ได้ 80 หลังจากการชาร์จและคายประจุ 500 รอบทำให้สามารถชาร์จและคายประจุได้เร็วขึ้น ช่วยเพิ่มความหนาแน่นพลังงาน ในทางกลับกันซิลิคอนมีคุณสมบัติเฉพาะตัวบางอย่างที่ต่างจากคาร์บอน เช่นการขยายตัวของโครงสร้างและทิสมากถึง 400 จริงๆ แล้ว ซิลิคอนใช้เพียงอะตอมเดียวในการกักเก็บลิเธียมได้ 4 อะตอม และเมื่อเทียบกับกราไฟต์ที่ใช้วัสดุคาร์บอนซิลิคอนใช้อะตอมคาร์บอน 6 อะตอมในการกักเก็บลิเธียมได้ 1 อะตอม ดังนั้นจึงมีความได้เปรียบทางอะตอมมากกว่าคาร์บอนถึง 24 เท่าความแตกต่างเกิดขึ้น จากการขึ้นรูปซิลิคอนให้เป็นเส้นลวดนาโนที่มีรูพรุนเรียงตัวคล้ายป่าโดยมีเส้นลวดที่สั้นกว่าขั้นกลาง ดังนั้นซิลิคอนจึงสามารถทนต่อการบวม และทนต่อการแตกร้าว ช่วยยืดอายุเซลล์ของแอโนดซิลิคอน อย่างที่คุณเห็นความหนาแน่นพลังงานของแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดมีข้อดีมากมาย แต่นักวิจัยใช้เทคโนโลยีเช่นนี้เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าได้อย่างไร เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดนักวิจัยจึงใช้ของเหลวไอออนิกและซิลิคอนแอโนดซิลิคอนแอโนดทำหน้าที่โดยไอออนซิลิคอน ในขณะที่อิเล็กโทรดตัวกลางเป็นแผ่นโลหะลิเธียมขนาดเล็ก ทั้งสองถูกกดเข้าด้วยกันด้วยแรงดันสูง 120 MPa เซลล์ที่ได้เรียกว่าเซลล์ 2 อิเล็กโทรดทีมห้องปฏิบัติการแห่งชาติแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือได้พัฒนากระบวนการที่ปรับขนาดได้สำหรับการเตรียมซิลิคอนที่มีรูพรุนขนาดไมครอน เทคนิคนี้ให้ผลผลิตซิลิคอนที่มีรูพรุนสูงในขณะที่ยังคงรักษาอุณหภูมิให้คงที่ตลอดกระบวนการกัด นอกจากนี้ยังช่วยให้สามารถนำสารกัดกลับมาใช้ซ้ำได้ทีมวิจัย ยังได้พัฒนาอิเล็กโทรไลต์ความเข้มข้นสูงเฉพาะที่ซึ่งออกแบบมาสำหรับขั้วบวกซิลิคอนโดยเฉพาะ สูตรนี้ช่วยลดกระแสไฟรั่วได้อย่างมีนัยสำคัญ และยืดอายุการใช้งานของวงจร เป้าหมายของโครงการนี้คือการผลิตระบบแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนดที่มีความจุ 235 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งเทียบเท่ากับอายุการใช้งาน 15 ปีและรอบการคายประจุ 500 รอบ แต่เพื่อที่จะผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ได้ทรัพยากรของมันมาจากไหน ซิลิคอนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีปริมาณมากเป็นอันดับ 2 ในเปลือกโลก ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาการขาดแคลนใดๆเลยนอกจากนี้ การเปลี่ยนจากกราไฟต์ซึ่งขุดขึ้นมาจากพื้นดินแล้วกลั่นยังมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย จีนเป็นประเทศผู้ผลิตซิลิคอนรายใหญ่ที่สุดของโลก โดยมีปริมาณประมาณ 4.5 ล้านเมตริกตันในปี 2019 รองลงมาคือรัสเซียซึ่งผลิตได้ 600,000 ก้อนขณะที่สหรัฐผลิตได้เพียงประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นที่ 320,000 ก้อนประเด็นด้านความปลอดภัยของแบตเตอรี่ซิลิคอนคืออะไร และมีข้อดีอะไรบ้าง คุณสมบัติที่โดดเด่นของซิลิคอนทำให้เป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพสูงสุด ในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ หากเราใช้ซิลิคอนแทนกราไฟต์อาจส่งผลให้มีทางเลือกที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นแบตเตอรี่ซิลิคอนมีคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่หลากหลาย ซึ่งรวมถึงอุปกรณ์ค่าสัมประสิทธิ์อุณหภูมิบวก หรือ PTC ที่ป้องกันไฟกระชากสูง วงจรตัดวงจรที่เปิดเส้นทางไฟฟ้าเมื่อแรงดันไฟฟ้าชาร์จสูงเกินไป ช่องระบายความปลอดภัยที่ช่วยให้ก๊าซระบายออกได้ ในกรณีที่แรงดันภายในเซลล์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และวงจรป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ภายนอกเซลล์ที่เปิดสวิตช์ solid state ที่แรงดัน 4.3 โวลต์ ในที่สุดเมื่ออุณหภูมิภายนอกถึง 90 องศาเซลเซียสฟิวส์จะตัดกระแสไฟฟ้า แบตเตอรี่ซิลิคอนแบบ solid state เป็นทางเลือกที่น่าสนใจแทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แบตเตอรี่เหล่านี้สามารถกักเก็บไอออนได้มากกว่าขั้วบวกกราไฟต์ทั่วไป และต่างจากแบตเตอรี่กราไฟต์ตรงที่แบตเตอรี่ซิลิคอนมีความหนาแน่นพลังงานสูงกว่า อย่างไรก็ตามผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนบางรายในปัจจุบัน ใช้ซิลิคอนในปริมาณเล็กน้อยในแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพ ในทางตรงกันข้าม แนวทางของ GDA ใช้ซิลิคอน 100 ในแบตเตอรี่ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นมาก และลดความเสี่ยงในการเกิดลิเธียมเดนไดรต์แล้ว เราจะนำซิลิคอนออโบเตอร์แบตเตอรี่มาใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ได้อย่างไร Tesla ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจริงๆ แล้ว การผลิตรถยนต์ Tesla Model S ครั้งแรกมีซิลิคอนผสมอยู่ในกราไฟต์ 5 และจนถึงปัจจุบัน บริษัทส่วนใหญ่ยังคงใช้ซิลิคอนอยู่ในช่วง 5-10 ดังกล่าว อย่างไรก็ตามปัจจุบัน Tesla ใช้ซิลิคอนมากถึง 10-15 โดยเติมลงในขั้วบวกของแบตเตอรี่เพื่อเพิ่มความจุและความหนาแน่นของพลังงาน ความจริงก็คือรถยนต์ทุกคันได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่สูงเกินไปแต่รถยนต์ไฟฟ้า EV มีความเสี่ยงเป็นพิเศษ ต่อความร้อนจัดหรือสภาพอากาศหนาวเย็น สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla แบตเตอรี่จะทำงานได้ดีที่สุด เมื่ออุณหภูมิภายใน 20 องศาเซลเซียส และปฏิกิริยาจะเพิ่มขึ้นจาก 122.22 เป็น 127.07 องศาเซลเซียส ดังนั้นแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดจึงทำงานได้ดีที่อุณหภูมิสูงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมถึง 2.3 เท่า เนื่องจากแบตเตอรี่ลิเธียมมีระดับความปลอดภัยเพียง 55 องศาเซลเซียสถึงประมาณ 80 องศาเซลเซียสซิลิคอนแอโนโดจึงมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีกว่า เนื่องจากปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าที่เร็วขึ้น และการเคลื่อนย้ายไอออนอย่างรวดเร็วในอิเล็กโทรไลต์และอิเล็กโทรด ในอุณหภูมิสูงกว่า 80 องศาเซลเซียส เซลล์จะเริ่มเกิดความเสียหาย และหากอุณหภูมิสูงกว่า 130 องศาเซลเซียส ส่วนประกอบต่างๆของเซลล์จะละลายและอาจก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ปฏิกิริยาข้างเคียงในกรณีนี้รุนแรงขึ้น ส่งผลให้ความจุลดลงอย่างรวดเร็วในทางกลับกัน เพื่อให้ได้แบตเตอรี่ประเภทนี้ ผู้ผลิตได้ใช้ทั้งแพลตฟอร์มและทั้งสองรุ่นในแต่ละแพลตฟอร์ม โดยทุกแพลตฟอร์มใช้อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวกัน ซึ่งใช้อุปกรณ์ซิลิคอนคาย 24 ชิ้น ซึ่งมีไดซิลิคอนคาย 2 ชิ้น ในแต่ละแพ็กเกจอุปกรณ์ซิลิคอนคาย 48 ชิ้นนี้มีระบบ 400 โวลต์ที่กำลังไฟ 160 กิโลโวลต์แอมแปร์แบบง่าย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Silicon Nanotechnologies ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2011 โดยกลุ่มอดีตวิศวกรแบตเตอรี่ของ Tesla และศาสตราจารย์ด้านวัสดุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยจอร์เจีย ได้ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีซิลิคอนแอโนโด ซึ่งได้รับการพัฒนาครั้งแรกที่สถาบันเทคโนโลยีจอร์เจีย พวกเขาใช้เวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมาในการพัฒนาวัสดุ และเคมีซิลิคอนแอโนโดรุ่นใหม่สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เรียกว่านาโนคอมโพสิตซิลิคอน และสำหรับตอนสุดท้ายของวันนี้แนวโน้มของแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดจะเป็นอย่างไร ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2022 สตาร์ทอัพระดมทุนได้เกือบ 500 ล้านดอลลาร์ คาดว่าขนาดตลาดซิลิคอนแอโนโดทั่วโลกจะเติบโตจาก 1.2 พันล้านดอลลาร์ในปี 2564 เป็นมากกว่า 2.08 แสนล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปี 2574 ดังนั้น ผมคิดว่าตอนนี้อุตสาหกรรมนี้พร้อมแล้วที่จะยกระดับการผลิตไปอีกขั้น การขยายกำลังการผลิตนี้ช่วยยกระดับการแข่งขันได้อย่างมาก เพราะความหนาแน่นของพลังงานและความจุของแบตเตอรี่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 2-3%เท่านั้นแต่ยังเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดอีกด้วย แอโนดกราไฟต์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นและได้รับรางวัลโนเบล และเปิดตัวในปี 1991 คือแอโนดที่ใช้ขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าของคุณ และเทคโนโลยีนี้ถือเป็นเทคโนโลยีแรกที่สามารถทดแทนแอโนดเดิมได้ทั้งหมด และพร้อมสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์แล้ว นอกจากนี้รัฐบาลของไบเดนและแฮร์ริสซึ่งผลักดันการผลิตแบตเตอรี่ในสหรัฐอเมริกาด้วยการเปิดตัวโครงการ American Battery Materials Initiative เพื่อเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุที่สำคัญ ได้ลงทุน 2.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อกระตุ้นการผลิตภายในประเทศ อีกหนึ่งความก้าวหน้าที่น่าสนใจของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคือการพัฒนาขั้วบวกที่ทำจากซิลิคอนแอคทีฟ 100 นอกจาก Enovix แล้ว Amprius ก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้เช่นกัน โดยบริษัทกำลังพัฒนาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ขั้วบวกซิลิคอนนาโนราคาประหยัด ยิ่งไปกว่านั้นบริษัทยังได้รับเงินทุน สนับสนุน จากรัฐบาลกลางสำหรับโครงการนี้อีกด้วยเพื่อให้ทันกับแนวโน้มนี้บริษัทหลายแห่งอาทิซีล Innovix Innovate และ Angstrom Materials กำลังพยายามสร้างแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดประสิทธิภาพสูงกล่าวโดยสรุปแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดกำลังนำพาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ยุคใหม่ และยังเป็นตลาดที่มีศักยภาพสำหรับบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งที่ถือหุ้นอยู่ในแบตเตอรี่นี้อยู่แล้ว คุณเชื่อหรือไม่ว่าแบตเตอรี่ซิลิคอนแอโนโดเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ประเภทอื่นๆ เทคโนโลยีซิลิคอนแอโนโดจะถูกผลิตเป็นจำนวนมาก และนำไปใช้กับอุปกรณ์ทุกชนิด ในชีวิตประจำวันของเราหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง หรือหากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์กดติดตาม Subscribe หากคุณยังไม่ได้กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอขอบคุณอีกครั้งที่รับชม และหวังว่าจะได้พบกันใหม่อีกครั้งในครั้งหน้า ระหว่างนี้ก็ดูแลตัวเองและปลอดภัยนะครับ